ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการใจอาสาและ กิจใจกรรม ไม่ใช่ใจกะยาน <laughs> ทางช่อง ใจอาสาและท่องหล้ากับหล่าเนสนะครับ แล้วก็108share นะ ตามสเต็ปนะครับ วันนี้เราจะมามันหลายรายการมาก เพราะว่ามันเป็นการแบบ collab หมายถึงว่า collab เนี่ยเกิดจากการที่ คนสองคน มาทำกิจกรรมร่วมกันใช่ไหม และกิจกรรมสองอย่างที่คนหนึ่งคนทำในคอนเทนต์เดียวก็ได้นะ เข้าใจ ถ้า <laughs> เข้าใจไม่ผิดนะ ซึ่งคอนเทนต์เนี้ยมันว่าด้วยเรื่องของการไปปั่นจักรยานนะครับ แต่ว่าเดิมเนี่ยเราก็ไปปั่นก็เส้นทางเดิมๆก็แถวแถวบ้านเนาะแถวแถวหมู่บ้านจะให้มันมีกี่เส้นทางว่าอะไรเงี้ยนะแต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยก็คือเราไปเก็บขยะด้วย อันนี้เราทำเป็นวันที่2แล้วนะ ก็คือเมื่อวานเนี่ยลอง pilot ดูนะครับ ลองดูอ่ะ ว่ามันจะเป็นไปได้ไหม แต่ว่าเมื่อวานคือเรา เอาถุงไป แล้วก็เขาเรียกว่าห้อยแฮนด์นะแฮนด์ก็คือแฮนด์จักรยานอะไรเงี้ยแล้วก็เก็บกลับมาได้เป็นถุงนี้ ไม่ได้ถ่ายรูปเอาไว้นะครับ แต่ว่า <laughs> สาบานว่ามันคือความจริง จะโกหกไปทำไมกับอีเรื่องแค่นี้นะครับ แล้วถามว่าวันนี้ทำไมไม่ถ่ายระหว่างที่แบบไปปฏิบัติการ ก็เพราะว่า คิดว่ามันยังไม่ลงตัวนะครับ แต่พอกลับเดี๋ยวค่อยถ่ายวันถัดไปวันหลังอะไรเงี้ยแต่พอกลับมาถึงบ้านเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วถ้าวันหนึ่งขยะมันหมดแล้ววะอะไรเงี้ย <laughs> จะทำยังไงนะซึ่งมันไม่หมดหรอกมันต้องมี หลุดลอดจากสายตาเราไปบ้าง แล้วก็ หมดจากเส้นทางนี้เราก็สามารถไปเส้นทางใหม่ได้อะไรเงี้ยก็คลิปนี้ถ่ายเปิดไว้ก่อน ก็เดี๋ยวจะอินเสิร์ตมาหลายหลายวัน เดี๋ยวจะหาว่า ทำวันเดียวแล้วก็ทำมาเป็นแบบถ่ายคลิปสร้างคอนเทนต์อะไรเงี้ย <laughs> แต่ว่ามันเป็นกิจกรรมที่ดีมาก คือก่อนหน้านี้เราก็จะมีการแบบระหว่างนี้เราจะ เทขวดอะไรออกจากกระเป๋า เพราะว่ากระเป๋าเนี่ยเราก็ มีมานานแล้ว แต่ก่อนนี่ชอบเป็นบ้าหอบฟาง หอบของไปทำตามร้านกาแฟตามห้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมตอนอยู่ต่างจังหวัดนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ต้องบ้าแบบนั้นแล้ว อะไรนะ เอ๊ะไม่น้อยไม่น้อย แล้วเราก็จะผึ่งไว้สมมุติว่าวันหลังเนี่ยมันหมดใช่ไหมเส้นทางเดิมมันหมด เราก็เปลี่ยนเส้นทางนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนเส้นทางเนี่ยมีแน่ๆนะแต่ว่าสิ่งที่ มันจะเหนื่อยเอาข้อดีก่อน เห็นไหมไม่มีสคริปต์แล้วก็ดันเสือกมาทำหลายอย่างอีก <laughs> ข้อดีก็คือเราได้ออกกำลังกายนะครับ ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ บ้านเมืองสะอาดนะ มีรายได้เสริมด้วย โอ้โห คือก่อนหน้านี้ก็น่าจะเคยเห็นว่าเราเนี่ย ได้ทำการ ขี่สกูตเตอร์ไปเก็บขยะ มาแล้วนะครับ ขี่สกูตเตอร์บ้าง ขี่ซาเล้งบ้างนะครับ ซึ่งทั้งสองอย่างเนี่ย ซาเล้งก็ใช้น้ำมัน สกูตเตอร์ก็ต้องชาร์จไฟนะครับ มันเป็นอะไรที่เหมือนขี่ช้างจับตั๊กแตน เหมือนจะดี แต่ว่าไม่คุ้มนะฮะได้แค่แบบ ความสะอาดกับบ้านเมืองอะ <laughs> แล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์หรือเปล่า แต่ก่อนก็พาเด็กๆ เป็นหัวหน้าแก๊งเด็กๆอะไรเงี้ย พาเด็กๆไปเนาะ กลับมาก็เลี้ยงข้าว เติมน้ำมันให้อีกอะไรเงี้ย ถ้าไปซาเล้งเด็กนะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ แต่อันนี้ก็คือแบบมีแต่ได้กับได้อ๋อข้อเสียคือเหนื่อยเพิ่ม แล้วก็ใช้เวลาเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับ ก็การไปแต่ละครั้งเนี่ยเราจะใช้เวลา 1 ชั่วโมงโดยประมาณนะแล้วก็ปั่นได้ประมาณ 9-10 กิโล ความเร็วก็ 12-13 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะไรเงี้ย คือมันช้ามากเพราะว่ามันจอดบ่อย แล้วก็ปั่นเร็วไม่ได้ เพราะว่า ต้องสังเกต ข้างทาง ว่ามีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย ประมาณนี้นะฮะ นั่นแหละ โอเคก็ เดี๋ยวไปถ่าย insert มาเนาะอันนี้เป็นคลิปเปิดและปิดเลย ยาวๆ แล้วก็ วันหลังก็เดี๋ยวถ่าย insert แล้วก็เอามา insert ใส่ตรงกลางๆคลิปนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ เหมือนเดิมครับชอบไลค์ใช่แชร์แคร์ sub ครับไว้พบกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีครับ